ใครชอบเดินเขย่งฟังคลิปนี้นะคะ และต่อไปจะไม่อยากเดินเขย่งอีกเลย มีลูกหลานใครหรือเพื่อนคนรู้จักใครชอบเดินเขย่งเท้าแบบนี้กันบ้างไหมคะ รู้ไหมคะว่าการเดินเขย่งเท้าแบบนี้นานๆไปจะทำให้เกิดปัญหากล้ามเนื้อได้ การเดินเขย่งเท้านะคะ มันจะมีกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่ถูกใช้งานอย่างหนัก นั่นก็คือกล้ามเนื้อตัวนี้ กล้ามเนื้อน่องตัวนี้นะคะ ปกติมันก็ถูกใช้งานหนักอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องก้าวเดินในทุกๆวัน แต่พอเรายิ่งมีการเดินเขย่งเท้าด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อตัวนี้นะคะทำงานหนักมากขึ้น ตึงมากขึ้น พอมันตึงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มมีความหดสั้นลงเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดได้ง่าย แล้วนอกจากอาการปวดนะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่าย คนที่ชอบเป็นตะคริวในตอนกลางคืนนะคะ ก็เกิดจากสาเหตุนี้ได้เหมือนกัน แล้วสิ่งที่เรียกว่ารองช้ำก็เกิดจากสาเหตุนี้ได้เหมือนกัน เห็นไหมล่ะคะว่าการเดินเขย่งแค่นี้มันสามารถส่งผลกระทบในหลาย ๆ เรื่องได้เยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบเดินเขย่งนะคะ ต้องหยุดเดี๋ยวนี้